สวัสดีครับช่างเอ็มพานทองชลบุรีครับอ่าวันนี้ก็มาเจอกับ อ่าพันเก้า Blue Power นะครับคันนี้ก็มามีอาการอ่าเสียงออกฟองนะครับเสียงออกฟองก็มาแก้กันใหม่ก็อันนี้แก้เสร็จแล้วนะครับ เสียงออกฟอง คันนี้ไปอ่าทำมาจากที่อื่นนะครับทำแก้วาล์วเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ทำมาจากที่อื่นอ่ะ อันนี้ก็มาไล่แก้กันเพราะว่า ทำมาแล้วเสียงออกฟองครับผมเสียงออกฟองลูกค้ามาจากบ่อวินนะครับ เสียงออกฟองมา อ่า รถ อ่า มีอาการแปลกๆหลายอาการครับก็อันนี้ก็มาฟังว่าแก้แล้วก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นพันเก้า Blue Power นะครับ อันนี้ก็ เครื่องเดินนิ่งๆเรียบๆครับ ก็จะประมาณนี้ ฟังเสียงท่อครับ เสียงออกฟองเสียงออกท่อ มาเลยครับ อันนี้ก็เป็นท่อหน้าเพลาก็เดินเรียบๆครับ ลูกค้ามาจากบ่อวิน ดูอัตราการตอบสนองครับ อ่าก็จะประมาณนี้ก็จบสวยไปอีกหนึ่งคันครับ อ่าเป็นรถจากบ่อวิน เป็น หนึ่งจุดเก้า Blue Power ครับน่าจะตัวนี้เป็นตัว สองพันสิบแปด นะครับ ครับช่างเอ็มพานทองชลบุรีครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด ครับ ครับก็สวัสดีครับ